มาโอเค สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ Dayzxc อีกรอบนะครับ Roblox แบบที่มีชื่อว่า Dig Dig to China นะ ซึ่งแบบนี้ก็ตามชื่อเลยขุดไปยังประเทศจีน นะครับคือคอนเซปต์เกมก็คือเนี่ยเราทำการหย่อนระเบิดลงไปในหลุมในบ่อเว้ย จากนั้นเนี่ยก็ทำให้เป็นอุโมงค์ซึ่งอุโมงค์นั้นเนี่ยก็ต้องต่อไปยังประเทศจีนเว้ย เพื่อที่เรานั้นจะไปกินหมาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดตัวทีไปทำจีนทันเหมือนอีกรอบ <laughs> นอกเรื่องแล้วกูโอเคนะซึ่งแบบนี้จะเป็นแบบแนวsimulator หรือเปล่า ผมไม่รู้นะ แต่ว่าเคยเห็นบางคนเล่นมัน ไม่รู้ดิ คือผมแบบกำลังหา map จะอัดอยู่ผมก็มาเจอ map นี้จริงๆเจอนานแหละแต่ว่า กูหา map อื่นที่มันน่าสนใจกว่าแต่คราวนี้คือกูไม่รู้จะอัดอะไรนั่นแต่ นั่นแหละไปเลยนะ โอเค ตอนนี้เรามาถึงในเกมแล้วเดี๋ยวผมเปิดเสียงโอเค ประมาณนี้ก็น่าจะพอนะ ไปเพซึ่งอันนี้เป็นระเบิดปกติเว้ย ซึ่งตอนนี้เนี่ย ว้าวนี่เรายังขุดมาถึงแค่นี้เองเหรอเนี่ยไปไปหย่อนไป หย่อน เดี๋ยวนะมันแบบ infinite ไม่มี reload โอสบายแล้วกูไปไป กดรัวๆกดรัวๆเนี่ย ไม่โดน damage แล้วไม่โดน damage แต่เราจะกระเด็นเลยอะ ยังไงเจอแล้วเจอวิธีแล้วเนี่ยหย่อนลงไปหย่อนลงไปเนี่ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้หลุมได้บ่อแล้วได้หลุมได้ ทุยได้หลุมได้บ่อแล้ว นี่ไงมาทางเดียวกับกูเนี่ย โอเคโอ้ยเชี่ย โอเคไปจะถึงประเทศจีนแล้วจะมาครึ่งทางละ คือแม่งเปิดเกมมากูแม่งแบบใส่เลยเนี่ย ผมไม่รู้ว่าแต่ว่าผมอยากจะเล่นแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะThat's not my neighborhood ผมอยากเล่นมากเลยแต่ว่าดูก่อนนะ คือก็ไม่ดูก่อนกูจะเล่นแหละแต่ว่าผมต้องหาวิธีดาวน์โหลดก่อนไม่รู้มันเสียตังค์หรือเปล่านะ โอเคไอ้ที่มันลึกกว่านี้อีกแล้วนะ มีใครหย่อนมาเท่ากูไหมไม่มีนะ กดเมาส์รัวๆเลยกูคราวนี้เฮ้ยมันยังเฮ้ยมันมีคนหย่อนลงไปลึกขนาดลึกกว่านี้ โอเค ดูดิ อ๋อเจอ bomb drop อ๋อเป็นแบบ auto bomb อุ้ยเชี่ยชิบหายเลยกูหมุนแล้วกูหมุนแล้ว อันนี้ลึกสุดเลยใช่ไหมเนี่ย อาจจะใช่ มั้งนะไม่รู้ดิ rebirth อย่าเพิ่ง rebirth เดี๋ยวมันมาถึงชั้นหินที่แบบไอ้นี่มากเลยมันดูแข็งแรงจังวะ ไป ไป หลังๆวันนี้มันเริ่มเจาะยากขึ้นแล้ว โอเค rebirth กับ point มันคืออะไรอันนี้คือ อ๋อ trading โอเคอันนี้คือ B น่าจะ rebirth ใช่อันนี้มัน rebirth ส่วนอันนี้คือ เดี๋ยว อันนี้คืออ๋อพวกสัตว์เลี้ยงโอเค simulator ล้วนๆเลยอย่างเงี้ย ไง มีคนอยู่ในเซิร์ฟก็5คนแต่ก็ช่วยกันขุดนี่แหละ ไม่มียังระเบิดนิวเคลียร์เลยไอ้เหี้ย โอเคผมให้ระเบิดนิวเคลียร์มันใช้งานเอาด้วยกันนะ เอา เอาเข้าไปนะแม่ง เออเอาเข้าไปเอาเข้าไปผมไม่มีทางออกแล้ว คือมันขุดกันไปถึงไหนแล้วเนี่ย นี่เหรอหลุมบ่อใหญ่ๆอันนี้เนี่ย ยังไง โอ้ยเชี่ย เอาเป็นหลุมเป็นบ่อแล้ว โอเค ผมลงมาลึกมากเลยตอนนี้อยู่ชั้นทรายโอเค ไม่มีระเบิดคนอื่น drop มาด้วยแล้วก็ระเบิดกูแบบมหาศาล โอเคไปไป dude มึงเอาระเบิดเหี้ยอะไรหย่อนลงมา TNT ใช่ไหมน่าจะใช่เอ๊ะ จะถึงแล้วใช่ไหม จะถึงแล้วจะถึงแล้วเพื่อนจะถึงแล้ว โอเค ไปหย่อนลงมาตรงนี้แหละ ไม่ต้องทำอะไรครับคือมึงแบบ auto เลยอ่ะเนี่ย โอเค เอ๊ะตรงนี้มันเป็นรูเลย โอเคโอเคลงไปลงไปรีบๆไปเออ เราจะถึงประเทศจีนแล้ว เย้ กูจะได้ไปแดกหมาล่าของจริงสักทีเร็วเร็วเร็วรีบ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 ไปรีบไปเร็ว เออแต่ผมไม่ต้องเร่งรีบอะไรเวลามันก็ยังไม่ใกล้จะหมดแต่อันนี้เป็นชั้นหินที่น่าจะเจาะยากโอเคไม่น่าจะยากอะไรจากพลังระเบิดเพื่อนเรา เฮ้ยจะถึงประเทศจีนแล้วจะถึงประเทศจีนแล้ว ใช่ไหม ถ้าไปแล้วเนี่ยกูไม่ได้ไปประเทศจีนกูจะโกรธ โอเค เย้ถึงแล้ว โอ้ เนี่ยเหมาเจ๋อตุงแล้วไอ้เชี่ย เชี่ย เนี่ยเหมาเจ๋อตุงเนี่ยแล้วแม่งยังมันยังไอ้นี่อยู่ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเหมาเจ๋อตุงกูเป็นแมวเนี่ย อ๋อนี่มัน เอ้ยขับรถถังมาแถวนี้นี่ขับรถ ไอ้เหี้ยขับรถถังไอ้ social credit กูตอนนี้น่าจะติดลบ999เลยแหละ อ้าวจบไปใช่ไหม ดูดิมีอะไรให้ผมซื้อบ้างอะไรเนี่ย อ๋อ character โอเคโอเคพรีเมียมอย่าเพิ่ง เดี๋ยวพรีเมียมอันนี้คืออะไรคือมันต้องเสีย Robux เหรอ อ๋อมันจะเอาค่า point เราซึ่ง point ผมตอนนี้ กูยังซื้อไอ้ชิ้นนี้ไม่ได้เลย อันนี้คือ bomb test เอาเป็นที่ทดสอบระเบิดนิวเคลียร์แบตเตอรี่กูยังซื้อไม่ได้เลยเนี่ย premium bomb shop อันนี้มันมีพรีเมียมใช่ไหมถ้ามันมีแบบปกติไหมวะอันนี้น่าจะปกติใช่ไหม ใช่จริงด้วยใช่จริงด้วย ผมเอาไหนดี อันนี้ไหม อันนี้มันก็ปกติไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ดิ แต่ลองดูอะบอม อุ้ย โอเคมาขุดไป หวังว่าจะแรงกว่าเดิม โอ้ my god โอเค แม่งแรงจริงไอ้เหี้ยเอาสักกูกระเด็นมาไกลกว่าเดิมเลย ตอนนี้เราเพิ่งถึง ปากอุโมงค์นะเชี่ย โอเคผมจะปล่อยให้มันขุดไปเองด้วยกันนะแล้วให้ผมหมุนเป็นอย่างนี้360องศาเอา เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเอ้ยผมอยากได้อ่ะ take มันไม่โอเคปิด auto ก่อนปิด auto ก่อนเดี๋ยวตายก่อนไม่ใช่มันเอาไปแล้วเหรอวะเพื่อนเราอ่ะ อันนั้นมันคืออะไรวะ มันให้เรา take ได้อยู่ ไปหมดแล้วไอ้ตัวกูปิวว่อนแล้ว TNT มันก็แรงนะปล่อยบอมไปด้วยเพิ่มกำลังเพิ่มกำลัง ตอนนี้น่าจะขุดมาแถวบริเวณอาร์กติกได้แล้วมั้งเนี่ย โอเค เสียดายผมไม่ได้เก็บอันนั้นน่ะโอ้ เฮ้ยนี่ไง take มัน take ยากจังวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหมึงเอ้ยได้ให้มันแต่ เอาเข้าไปมันจะได้ไหมเนี่ยวันนี้ เดี๋ยวปิดก่อนโอเค สงบแล้วโอเคไม่น่าสงบเครียดกว่าเดิมอีกเอ๊ะยังไงอยู่นั่น เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยมันคือ ไอ้เชี่ยมันเอาไปแล้วเอ้ยอันนี้น่าจะได้อันนี้น่าจะได้ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มานี่ดิ จะไปเอาให้ได้ อย่า ไหนวะ ไง ไม่งหนักกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ย โอ้โหมึงเอาระเบิดเหี้ยมาใช้เนี่ย ซาบอมบ้าของ นิวเคลียร์เลยไอ้ของรัสไอ้ของโซเวียตเลยลิ้นกูไปหมดแล้ว เฮ้ยยังไงมาแบบ triple เลย เดี๋ยวจะได้บุฟเฟ่ใหญ่เลย yes โอเคมาอย่างนั้นก็ได้โอเคผม restart ตัวผมเพื่อมาเอาเดี๋ยว เขาถูกร้านไหมไม่ถูก โอเค อ่ะไออันนี้ใช้ point ในการแลกมาไอ TNT เหมือนคนอื่นด้วยกันนะ โอ้ยพอ มานะครับเช็ค start ช่างแม่ง กรุงปักกิ่งอยู่ห่างจากเรา 10,000 start มัน start ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่าอ่านผิดขออภัยได้ไหมจุดตั้งต้นอยู่ที่สหรัฐไปลงไป โอเค drop รูโอ้มึงผมเล่น dropper เลยอะตอนนี้ โอ้มันไอ้เหี้ยไม่โคตรฟินเลยว่ะอย่างนี้อ้าวเหี้ยแม่งหยุดกลางทางอย่างนี้แม่งก็ไม่สนุกดิ โอเคไม่รู้เขาขุดกันไปถึงไหนกันหมดแล้วน่าจะไปถึงจีนกันหมดแล้วมั้งเนี่ย ไม่เวลายังไม่หมดเอ้าขุดกันถึงหมดแล้วเหรอ โอเคไป เย้ ถึงแล้วไปขับรถถังในมึงนี้ เอา โอเคมาเวลาหมดแล้วเรียบร้อยเย้ มา โอเคเอารวมๆก็คือเป็นแมปที่ค่อนข้าง ดีนะครับดีเลยดีเลยกูจะออก <laughs> โอเค เอารวมๆคือเป็นแมปที่ดีนะเอาไว้เล่นแบบผ่อนคลายไว้เล่นแบบง่ายๆนะผ่อนคลายค่าเวลาไปอย่างนั้นโอเคไปคลิปดีกว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่สวัสดีไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย see ya เจอกันที่ใหม่ครับผม